เหรียญชนะมารหลวงปู่แผ้ว ปวโร วัดรางหมันจังหวัดนครปฐม ที่ระลึกครบรอบอายุ เก้าสิบสาม ปีนะครับ
ด้านหน้าของเหรียญหลวงปู่แผ้วนะครับ
เหรียญชนะมาร ด้านหลังเหรียญที่ระลึกครบทำบุญ เก้าสิบสาม ปีนะครับ ด้านหน้าจะเป็นรูปหลวงปู่แผ้วครึ่งองค์ มีลายเซ็นตรงจีวรนะครับ ปลุกเสกทำลายบล็อกแม่พิมพ์ทันทีนะครับ รุ่นนี้ เหรียญที่นำมาให้ชมจะเป็นเนื้อทองแดงที่จัดสร้างจำนวน หกพัน เหรียญนะครับ รุ่นนี้ปลุกเสกวันออกพรรษา สร้างในปี สองห้าห้าเก้า นะครับ สมทบทุนสร้างยอดมณฑปวิหารหลวงปู่แผ้ว ปวโร เนื้อทองคำสร้าง เก้าสิบห้า เหรียญ ชุดกรรมการสร้าง สองร้อยเก้าสิบเก้า ชุด เนื้อเงินสร้าง สามพัน เหรียญนะครับ เนื้อนวโลหะสร้าง สองพัน เหรียญ เนื้อทองฝาบาทสร้าง สามพัน เหรียญ และก็เนื้อทองแดงสร้าง หกพัน เหรียญนะครับ
ตรงนี้จะปั๊ม เก้าสิบสาม
รุ่นชนะมารนะครับ หลวงปู่แผ้ว ปวโร วัดรางหมัน จังหวัดนครปฐม ด้านหลังเหรียญนะครับ
ด้านหน้าเหรียญนะครับ ขอบคุณที่รับชมช่องอวดของขลังชาแนลครับ